สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่านเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย กับอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะครับ เพิ่นขายมาแล้วนะครับ ในงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายน หกสิบหก นะครับ ที่ได้จังได้นั่นก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งมวลนี้ก็นนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อว่าจะ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังเรียนรู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ ที่ได้ยังได้ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
คนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะ วันที่ผ่านมาแนวทางอาจารย์เป็นแบบนี้นะคะเป็นหายมาสองสูตรนะคะ นะคะ ก็เข่าสูตรแรกนะคะนะคะเข่าหนึ่งหาเลขออกหาหนึ่งนะคะเลขวิ่งเลขแรกให้วิ่งเก้ากับหานะคะเลขออกเก้าหาหนึ่งนะคะมาทั้งสองตัวนะคะ วันนี้อาจารย์ให้มาแล้วนะคะให้สูตรเดียวหน่อยๆนะคะสูตรเดียวสูตรเก้าที่เลขวิ่งเข่าสามสิบหกงวดนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปบ้างเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์หนุ่มเมืองยศงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกหก นะคะ
ครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์โชคดีอยุบอกค่ะงวดที่ผ่านมา
ผมมันงวดที่ผ่านมานั่น ผมมาเลยผมว่าเขาวันเอฟซีว่าอ่านผู้เฮ็ดกันเฮ็ดจัดต่อไว้กัน <laughs> อัน พักพักก่อนมันเราเฮ็ดมันมาสั่นผมว่า ผมก็เลยบ่เฮ็ดอีหยังว่าซั่น
ค่ะ
มันก็เลยเขาจริงๆก็เลยเอา
ไอ
มันแม่นอีหลีพ่อเฮ็ดความบังเอิญผมว่า
เข้าสูตรแรกเลขวิ่งกับเข่าทั้งสองตัว
ครับมันก็สูตรเก่าสูตรดั้งเดิมแหละครับสูตรที่ได้เดินสามสิบหกงวดนะเด็กวิ่งชุดเก่าสูตรเก่าครับ
สูตรเก่า ค่ะ
ที่เขาว่าหันครับ
สูตรใหม่
แต่ว่านี่ผม
สูตรใหม่มีแต่ศูนย์
ก็เลยสูตรใหม่นั่นถึงเวทีย่ำไรรุดย่ำเลยบอกเอาสูตรดั้งเดิมสูตรเก่าสูตรเดิมนี่นะครับ
เอาสูตรเดียวแล้วค่ะอาจารย์ วันนี้ตาม
ครับสูตรเดิมสูตรดั้งเดิมแหละสูตรที่ทำสถิติสามสิบหกงวด
ตามที่ส่งมานี่มันบ่ค่ะอาจารย์
ครับเอาตามที่ส่งไปเอาแต่ ซึ่งต้นขีดตัวเน้นตัวเด่นนั่นคือเอาตัวตัวลายมือผมนั่น
ค่ะ
เพราะว่า ผมไปให้เขาเฮ็ดเขาข้อเขาเจ้าเพิ่นเพิ่นเพิ่นผมขีดไปอยู่แต่ให้เพิ่นวงกลมวงหยังไว้นะ ครับคือกันล่ะทั้งหมดก่อนนี่อยู่ในใบนั้นมันมีตัวเด่นตัวที่ผมเด่นว่าหนึ่งหานะ แต่ว่าผมได้บอกไม่นะ เอาตามใบเขียนของผมนะ
ค่ะค่ะนนทิยาพร้อมแล้วค่ะอาจารย์
ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมอาจารย์นุ่มมังยศนะครับ มีแนวทางนะครับสำหรับให้พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามนะครับ คือสำหรับเลขวิ่งบนล่างนะครับ วิ่งบนล่างนะครับวิ่งเน้นบนกันล่างนะครับ ให้ไปที่หนึ่งกับสี่นะครับ
อีกหนึ่งกับสี่
ครับเน้นที่เลขสี่ครับ
เน้นเลขสี่
ครับ จับคู่ครับ
จับคู่
หมายไปที่ หนึ่งหก
หนึ่งหกค่ะ
หนึ่งเจ็ดครับ
หนึ่งเจ็ดค่ะ
หนึ่งแปดครับ
หนึ่งแปดค่ะ
ครับหกสี่ครับ
หกสี่ค่ะ
เจ็ดสี่ครับ
เจ็ดสี่ค่ะ
แปดสี่ครับ
แปดสี่ค่ะ
ครับสามตัว หนึ่งเจ็ดสี่
หนึ่งเจ็ดสี่ค่ะ
หนึ่งแปดสี่ครับ
หนึ่งแปดสี่ค่ะ
ครับ สำหรับสองตัวตัวที่ขีดเส้นใต้นะครับคือ หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
แปดสี่ครับ
แปดสี่ค่ะ
ครับอยู่ในจำนวนสามตัวนี่คือ ตัวเป็นอันดับหนึ่งคือเจ็ดสี่ครับแล้วตัวรองก็หนึ่งเจ็ดแล้วก็มาแปดสี่ครับ
เลขสามตัวเน้นตัวใดคะอาจารย์
ครับเน้น สามศูนย์เอ้ยเน้นสามสูตรไอ้สามตัวสามคู่นะครับ
เอาเลข
สำหรับสามตัวนะครับผมเน้นไปที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่นะครับ
หนึ่งเจ็ดสี่
ตามสูตรตามแนวทางถ้าเดินถ้าวิ่งก็ผมไปมักชอบ จริงๆก็คือเจ็ดสี่ครับ
เจ็ดสี่เจ็ดสี่นี่เน้นบนมันมั้งคะอาจารย์
ครับแต่เน้นบนกันล่างนะครับก็ เอากับ กลับไปนั่ตามที่เคย บอกนะครับสูตรนี้นะครับ
เน้นบน
มีโอกาสกลับได้ครับ
เน้นบนกันล่าง
ครับ
ไปกลับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวนนทิยาทวนจากน้อยหนึ่ง
ครับ
อ่าแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองยศงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกหก เลขเด่นเลขวิ่งเลขแลนมีหนึ่งกับสี่เน้นที่เลขสี่ จับคู่ให้ก็จะมีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่ เลขสองตัวเน้นที่หนึ่งเจ็ด เจ็ดสี่กับแปดสี่ เลขสามตัวหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งแปดสี่เน้นที่หนึ่งเจ็ดสี่ สำหรับเลขสองตัวเน้นสุดๆคือเจ็ดสี่ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เน้นบนกันล่างไปกลับ
ครับ
ตรงกันป่ะคะอาจารย์
ตรงกันครับ
อ่าขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับสิไดยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะ เพิ่นบอกว่า อ่าส่งไลน์มาเพิ่นอยากให้ปล่อยไว้นะคะ ถ้าปล่อยซ่ามันจะเหมือนการลอกการบ้านนะคะ ก็เลยอยากปล่อยเร็วนนทิยาจัดให้เลยนะคะ นะคะ แนวทางของอาจารย์เพิ่นก็ เน้นให้นะคะ ตามตามสูตรเพิ่นก็เน้นบนหลายก็ล่างนะคะ สูตรนี้เลขวิ่งเลขแล่นหรือเลขจับคู่นี่ เข่าหลายงวดนะคะ แต่ว่าเลขวิ่งนี่เพิ่นบอกว่าสามสิบหกงวดนะคะ สามสิบหกงวดแล้วนะคะ เพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็สิซูมอีกรอบสำหรับผู้ใดรอเลขน้องไอติม ทาจักน้อยนะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะไปหาเพิ่นถ้า ยังซ่าอาจจะเป็นพรุ่งนี้ยังไว้อาจจะเป็นมื้อนี้นะคะ สำหรับน้องไอติมงวดที่ผ่านมาเจ็ดห้าหนึ่งหางเดียวนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้เป็นแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะ นะคะ อาจารย์หนุ่มเมืองยศเลขติดเลขแล่น เขาสามสิบหกงวดนะคะ ยังไม่หลุดนะคะ สำหรับเลข งวดนี้งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกหกเพิ่นให้เลขวิ่งเลขแลนมีหนึ่งกับสี่เน้นที่เลขสี่นะคะจับคู่ให้หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะคะ หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่นะคะ เน้นที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่กับแปดสี่นะคะ เลขสามตัวหนึ่งเจ็ดสี่เป็นตัวเน้น หนึ่งแปดสี่เป็นตัวรองนะคะ เน้นสุดๆคือหนึ่งเจ็ดสี่เลขสองตัวเน้นเน้นคือเจ็ดสี่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เน้นบนไลน์เน้นบนกันล่างนะคะ ไปกลับนะคะ วันที่ยากขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะ
ครับกับว่ามา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงที่ได้ยินฟังแล้วนะครับที่นนทิยา ได้สารุปเลขของ อาจารย์หนุ่มเมืองยศนะครับ สำหรับผมในคลิปนี้ก็ที่ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์หนุ่มเมืองยศเขาสิบเขาสิบห้างวดที่ผ่านมานะครับ สูตรเลขคำนวณให้มาแล้วนะครับงวดวันที่สิบหกปีไก่หกหกนะครับ วิ่งบนวิ่งบนล่างนะครับก็ให้หนึ่งกับสี่เน้นเลขสี่นะครับจับคู่ก็มีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด หกสี่ เจ็ดสี่แปดสี่เพิ่นก็เน้นหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดสี่นะครับ สำหรับเลขสามตัวก็มีหนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งแปดสี่ เน้นที่หนึ่งเจ็ดสี่นะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อสารกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในถ่ายคลิปนี้ก็ขอยุติที่เพียงเท่านี้พบกันนี้คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ